เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
11:03 น.นายกรัฐมนตรีประชุมคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ย้ำแก้ปัญหาเศรษฐกิจฐานรากเดินหน้าประเทศ 11:15 น.พิธาชี้ 45 ปี 6 ตุลารากเหง้าของปัญหายังไม่มีการชำระ ขณะชัยธวัฒน์จี้รัฐต้องยุติการใช้ความรุนแรง ด้านธนาธรมารำลึกอดีตเพื่อส่งเสียงว่าอยากเห็นอนาคต 11:27 น.ณัฐวุฒิชี้การต่อสู้ของนักศึกษาในการเรียกร้องประชาธิปไตยยังไม่ได้ข้อยุติ แนะรัฐยอมรับความเปลี่ยนแปลงนำไปสู่อนาคตและสังคมที่ดีกว่า ขณะชะลอนัดชุมนุมไล่ประยุทธ์ ชี้ข้อจำกัดโควิดข่าวม็อบตอบโจทย์ที่สุด 11:34 น.น้ำเหนือผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเฉลี่ย 3,104 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทียังไม่ส่งผลกระทบพื้นที่กรุงเทพชุมชนนอกคันกั้นน้ำพร้อมติดตามสถานการณ์ใกล้ชิด ล่าสุด 11:49 น.กินเจเยาวราชไม่คึกคักหลังงดจัดงานจากโควิด -19 ขณะร้านค้าโอดคนน้อยกำลังซื้อตกประชาชนมีรายได้ไม่มากยังคงราคาขายอาหาร
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup